วันเฉลิมสมเด็จแม่ได้แต่คิด ขอน้อมจิตรำลึกถึงคะนึงหา พระคุณแม่มากล้นเหลือคณา ลูกเกิดมาโชคดีมีแม่งาม ไปเมืองไหนถูกถามถึงแต่แม่ ว่าสวยแท้ราชินีแห่งสยาม QueenSirikit จำขึ้นใจในพระนาม ชมว่างามเพลิดพริ้งยอดหญิงไทย แม่รักชายห่วงชายชายก็รู้ ชายจะสู้สุดชีวาอย่าสงสัย จะทำตัวให้สมแม่วางใจ จะรักไทยกู้ศักดิ์ศรีจักรีวงศ์ จะรักหญิงที่เขาเข้าใจแม่ จะแน่วแน่พุทธศาสตร์ถือพระสงฆ์ การสวดมนต์ไหว้พระจะดำรง จะมั่นคงรักชาวไทยไม่เสื่อมคลาย ขอถวายสมเด็จแม่เพียงแค่นี้ จงโชคดีมีสุขทุกจากหาย อย่าคิดมากทำพระทัยให้สบาย เรื่องลูกชายแม่อย่าเศร้าเขารักดี ชายขอกราบลงที่ตักพร้อมรักแท้ ชายรักแม่สุดหัวใจชายไม่หนี ชายจะเป็นกำลังใจป้องภัยรี มอบชีวีและเลือดเนื้อเพื่อแม่เอ่ย บทพระราชนิพนธ์สุดซาบซึ้งของในหลวงรัชกาลที่10 ทรงถ่ายทอดความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อสมเด็จพระพันปีหลวง ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา ปีพ.ศ. 2515 มีชื่อว่าชายรักแม่สุดหัวใจ